เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจกองบังคับการตำรวจน้ำลำเลียงเรือและอุปกรณ์การช่วยเหลือที่จำเป็นเพื่อเตรียมพร้อมที่จะเข้าไปในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกมาได้ จุดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำนะคะจะเข้าไปช่วยเหลือในการอพยพชาวบ้านที่ยังติดค้างอยู่ออกมานะคะก็คือภายในซอยของหมู่บ้านรัตนาธิเบศร์ค่ะซึ่งภายในนี้นะคะมีชาวบ้านที่ติดค้างอยู่อีกกว่า 1,000 ครัวเรือนที่ยังไม่สามารถอพยพออกมาได้
ตรงนี้น่าเป็นห่วงมากครับเพราะว่าทราบว่าในหมู่บ้านรัตนทิเบศเนี่ยมีคนติดอยู่ หลายร้อยหลังคาเรือนนะครับเป็นหมู่บ้านเป็นทาวน์เฮาส์ซะส่วนใหญ่ครับและน้ำลึกประมาณ 1.5 เมตรถึง2 เมตรครับ
แล้วแผนที่เราวางไว้ในการเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านนี่คือยังไงบ้างคะ
ขณะนี้เรือเราเอาเรือยางทั้งหมดที่เรามีอยู่4ลำนะฮะมาลงแล้วก็จะเข้าไปช่วย
ตลอดสองข้างทางของภายในซอยหมู่บ้านรัตนาธิเบศร์อย่างที่เห็นนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่ายังคงมีประชาชนแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยทยอยขนข้าวของรวมถึงสัตว์เลี้ยงนะคะทั้งเดินเท้าแล้วก็หายานพาหนะเท่าที่จะหาได้อพยพออกมาเพื่อที่จะไปอยู่ในที่ปลอดภัยด้านนอกค่ะเนื่องจากว่ากังวลในเรื่องของความปลอดภัยเพราะจนถึงขณะนี้ระดับน้ำก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยสภาพพื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มต่ำมีทาวน์เฮาส์อพาร์ตเมนต์และบ้านเช่าแบ่งเป็นซอกซอยอยู่จำนวนมากทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมีการวางแผนการปฏิบัติงานโดยจะเน้นการลำเลียงเด็กคนชราและผู้ป่วยออกมาก่อนเพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างรวดเร็ว บ้านหลังนี้นะคะมีทั้งคนชราแล้วก็เด็กที่พิการซ้ำซ้อนนะคะซึ่งติดค้างอยู่ในบ้านซึ่งตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำกำลังที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างอยู่ให้ออกมาอย่างปลอดภัยค่ะ ซึ่งทันทีที่เห็นเจ้าหน้าที่ชาวบ้านที่ติดอยู่ถึงกับร้องไห้ด้วยความดีใจโดยการช่วยเหลือเป็นไปอย่างทุลักทุเลเจ้าหน้าที่ต้องอุ้มน้องซึ่งไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ปีนข้ามระเบียงและเดินผ่านบนหลังคาก่อนที่จะนำลงเรือมาได้อย่างปลอดภัย ระดับน้ำในหมู่บ้านเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเพียงเวลาไม่กี่ชั่วโมงน้ำเพิ่มขึ้นมาอีกกว่า 30 เซนติเมตรซึ่งเสี่ยงต่อการเป็นอันตรายต่อเด็กเล็กชาวบ้านกลุ่มนี้เมื่อพบเรือของเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำจึงได้ขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยนำเด็กเคลื่อนย้ายออกไปก่อน ซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่ทยอยเคลื่อนย้ายชาวบ้านส่วนหนึ่งมาอยู่ในที่ปลอดภัยได้แล้วก็ได้รับแจ้งว่ามีชาวบ้านที่อยู่ด้านในถูกไฟฟ้าดูดเจ้าหน้าที่จึงเร่งนำเรือเข้าไปให้การช่วยเหลือทันที
คนป่วยมาก่อน คนขึ้นก่อนขึ้นก่อนไม่เป็นไร
ผมเห็นปั๊มลมมันกำลังจะเลื่อนตกน้ำไง แล้วผมก็เลยไปจับผมไม่คิดว่าไฟมันจะรั่วออกจากอุปกรณ์นะครับ
การลงพื้นที่วันนี้ไม่เพียงแต่จะมีเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจของกองบังคับการตำรวจน้ำแต่ยังมีหน่วยงานอีกหลายภาคส่วนทั้งเจ้าหน้าที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและเจ้าหน้าที่หน่วยทหารพัฒนาที่เข้ามาช่วยลำเลียงอพยพชาวบ้านเพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างรวดเร็ว การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในวันนี้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องทำแข่งขันกับเวลาค่ะ ทั้งในส่วนของระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และในส่วนของความต้องการความช่วยเหลือของประชาชน นิติกรพรหมทองถ่ายภาพ darinreporter สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย รายงาน